นุ๊ก-ปายเคลียร์ดราม่าข่าวลือท้องเผยสถานะที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ นุกธนดลปายปายโอริโอเคลียร์ดราม่าหลังถูกพาดพิงเรื่องชู้สาวแถมถูกกล่าวหาว่าท้อง เผยสถานะที่แท้จริงคืออะไรกันแน่เป็นนักร้องคู่จิ้นที่มาแรงแบบต้านไม่อยู่สำหรับนุกธนดลและปายปายโอริโอหรือปายฉัตรนภา โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการดังว่าถึงแม้จะลดสถานะไม่ได้เป็นคู่จิ้นกันแล้ว แต่ยังมีมิตรภาพดีๆให้การเรียกว่าเป็นบัดดี้เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนได้หมดมีหลายสถานะ แต่ก็ไม่วายเจอชาวเน็ตพาดพิงเรื่องชู้สาวรุนแรงถึงขั้นผัวเมียแถมยังมีข่าวลือปายตั้งท้องอีกด้วย ล่าสุดนุ๊ก-ปายได้มาเปิดใจในงานประกาศรางวัลนายเอ็นอวอร์ดประจำปี สองพันยี่สิบสาม โดยระบุว่า นุกอย่างที่พวกเราพูดพวกเรามีหลายๆชื่อเรียกหลายๆสถานะพวกเราเป็นทุกอย่างเป็นเพื่อน ทั้งบัดดี้เป็นทั้งเพื่อนมันมีหลายชื่อมากแต่รวมแล้วพวกเราก็คือคนที่รักและไว้ใจกัน แล้วก็เป็นแหล่งรวมพลังใจคอยมอบให้กันเสมอมาไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันต่อต่อ ไปถึงในอนาคตเลยเราก็จะอยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป คือหลายๆสิ่งที่เข้ามาคิดว่าเป็นแฟนแล้วก็คิดว่าอาจจะ return หรืออะไรแบบนี้ คือหลายสิ่งเขาอาจจะตีความหมายผิดด้วยด้วยนุกกับปายเป็นคนที่เวลาเราพูดพูดไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่ บางคนอาจจะเข้าใจอีกหนึ่งความหมาย นุกปายอีกความหมายคนก็ไปตีความอีกความหมายแต่รวมๆพวกเราก็เป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันถ้าแฟนๆจะคิดว่าเราเป็นแฟนกันจริงๆเราไม่สามารถตอบได้ว่าติดหรือไม่ติดแต่อยากบอกพี่ๆ เอฟ ซี ว่าพวกเราเป็นความสุขให้กันและกัน ไม่ว่าจะสถานะไหนพวกเราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้หลายคนอาจจะห่วงว่าจะทิ้งกันไหม เราจะบอกเลยว่าเราจะจับมือเป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป ปาย นุกก็คือเพื่อนที่ปายไว้ใจมากที่สุดตั้งแต่วันแรกที่ปายเข้ามาในค่ายเลย จนถึงวันนี้เขาก็คือคนที่เราไว้ใจสุดอย่างที่ทุกคนได้ฟังก็คือความรักที่บริสุทธิ์จริงๆไม่มีหรอกว่านุกไม่น่าไว้ใจเพราะนุกคือเพื่อนที่รักและหวังดีต่อปาย นุกก็คือคนที่ไว้ใจกันและรับรู้เป็นคนแรกๆเลยเพราะเราอยู่ด้วยกันเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะไปงานหรืออยู่ที่บ้านไปกินข้าวด้วยกันปกติ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าปายท้องปายถ้าเป็นคนอื่นท้องเราว่าตกใจแล้วยิ่งเป็นเราอีกยิ่งตกใจหัวเราะจะท้องได้ยังไง ก็คิดว่าปายมีพุงหรือเปล่ากินเยอะค่ะกินเยอะ หัวเราะ นุก นี่แหละอย่างที่นุกบอกหลายๆคนอาจจะเอาไปตีความหมายผิด ซึ่งเรื่องที่ว่าท้องมันน่าจะมาจากเราไปญี่ปุ่นคือพวกเราไปทำงานร่วมกับพี่พี่ เอฟ ซี ด้วย บางคนก็ว่าเราไปฮันนีมูนบ้างไปเที่ยวด้วยกันสองคนบ้าง ปาย จริงๆปายเป็นคนที่ sensitive อยู่แล้วมีเอารูปไปแต่งหญิงบ้างมีข่าวแบบนี้ออกมาบ้าง แต่ถ้าถามเข้าใจในมุมนั้นไหมก็เข้าใจ แต่ในมุมของเราก็มีเสียใจแล้วก็แอบนอยกับตัวเองเหมือนกันแต่ reset ตัวเองได้อยู่ ยิ้ม ข่าวนี้ทำให้เราเสียภาพลักษณ์ ปาย มันก็เสีย self อย่างคนที่ไม่ชอบอยู่แล้วอะมันก็เป็นแบบนี้ ตอนนั้นก็คิด คิดอยู่สักพักพอนุกเห็นเขาก็ไปโพสต์ก่อน พอโพสต์ก็มีคนโยงใช้คำว่าผัวเมีย ใช่ใช่ หัวเราะ มันอาจจะ soft สำหรับทุกคน แต่สำหรับปายมันแรงอยู่ เพราะอย่างหนึ่งเราเป็นสาวหล่ออยู่แล้ว ยิ่งมานี่คือเมีย คำว่าเปลี่ยนทอมให้เป็นเธอตัวนุก sensitive ไหม นุกก็ sensitive นะครับ เพราะนุกกับปายอย่างที่อยู่มาทุกวัน พี่พี่ เอฟ ซี ที่เขารู้เราจะเป็นเพื่อนกัน เราไม่ได้ไปในจุดจุดนั้น ยิ้ม ไม่ได้ไปในจุดที่เป็นผัวเมีย ที่ต้องไปท้องทุกวันนี้พี่พี่ เอฟ ซี ก็เข้าใจในตัวเราซะส่วนใหญ่